ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่รักธรรมชาติรักการเกษตร ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้พามาเดิน ชมป่ายางนาครับ ตัดหญ้าไปครับยังไม่เสร็จครับนี่ต้นยางนาเราอายุ1 ปี ปลูก ระหว่าง แถวของต้นยางพาราครับ อายุ1 ปีต้นยังเล็กอยู่ ส่วนนี้จะเป็นต้นชาติครับ เพาะพันธุ์เองกับมือเลยครับต้นชาติ นะครับพวกนี้ก็ ยังไม่ได้ตัดครับคิดว่าวันนี้คงเสร็จ ล็อกนี้นะครับไม่ใช่ฝั่งโน้น ตัดเฉพาะที่มีต้นยางนาแล้วครับ นี่ บางต้นก็ถือว่างามอยู่ครับอายุ1 ปี แต่บางต้นก็ยังเล็กอยู่ ตัดหญ้าไปก็ เอาหญ้าเขามาทำปุ๋ยครับ เดินชม ดูเห็ดไปด้วยครับเผื่อเห็ดเขาออก เพราะว่าเราใส่ไปตั้งแต่ตอนเราปลูกตอนแรกเลย ลองก้นหลุมเลย เราผสม ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็ ลองก้นหลุมแล้วก็ปลูกครับ นี่ครับอายุ1 ปี ต้นนี้ยางนา ต้นนี้ก็ยางนาครับ ส่วนต้นนี้ ต้นชาติครับต้นชาติครับต้นนี้ ตอนแรกก็งามอยู่ตอนนี้ชักจะไม่งามแล้ว นี่ครับอีกต้นหนึ่งต้นชาติ เราเก็บลูกเขาไปเพาะเองกับมือเลยครับเนี่ย ส่วนพวกนี้ยางนาครับ พวกนี้จะสวยนะครับต้นงามหน่อย เพราะว่า ผมว่าเขามีที่หลบแดดครับเนี่ย จะไม่ค่อยแดดเท่าไหร่ ปลูกแถวนี้ไป ทำไปเรื่อยครับตัดไปเรื่อยวันละเล็กวันละน้อย นี่ก็ปลูกไผ่ ตรง ลืมแรงครับ สับ ไอ้ที่ต้น ยางพาราเราตายไปครับ อายุ น่าจะ2 ปีแล้วครับเนี่ยครับ2-3 ปี ให้หน่อ หลายปีแล้วครับ กินตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ก็ เอาไปทำ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองหลายรอบแล้วครับ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกครับ ทำอาหารเราให้มีอาหารครับ นี่ครับ ไผ่เราก็ปลูกก็เยอะอยู่ครับปลูกไปเรื่อยนี่ก็ปลูกไปเรื่อย ไม่ได้เน้นอะไรมากมายครับ ส่วนพวกนี้อายุ2 ปีแล้วครับ ต้นเขาจะแค่แก่นหน่อยครับไม่สูง แต่ต้นใหญ่ต้นล่ำ อ้วนครับอ้วน นี่ครับ ตอนนี้ก็ใส่เชื้อเห็ดไปหมดแล้วครับ มีทั้งเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้ใส่เข้าไป ถ้าเห็ดเกิดก็คงมองไม่เห็นแล้วครับ คุมหญ้าเยอะเหลือเกิน นี่ฮะ มีพวกแมงมากัดยอดเขา ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ให้หนอแล้วครับ เอาขุดเง่าเขามาปลูก ส่วนต้นนี้ก็ปลูกไปก่อนหน้านี้หน่อยนึง เพิ่งปลูกครับปลูกปีนี้สดๆร้อนๆครับ ไผ่ตรงลืมแรงแล้วครับ พยายามจะปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับ นี่ครับ นี่เป็นกระเจียวป่าครับมาปลูกไว้ครับ แซมกัน แต่ผมปลูกเยอะนะเขาตายหมดครับ ผมจะปลูกสลับเนี่ยระหว่างต้นยางพารา ไอ้ต้นยางนาแล้วระหว่างแถวนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็ จะ2 ปีแล้วครับไผ่ตรงลืมแรงเรา ครับให้ดูกัน เช้าๆครับ แต่ก็ร้อนอบอ้าวครับ ฝนหยุดไปหลายวันแล้วไม่ตกหลายวันแล้วครับ ออกมาดูป่าเห็ดแล้วครับก็เลย แวะ ถ่ายต้นยางนาให้ชมกันหน่อยครับ ครับวันนี้ก็เอากันแค่นี้ครับ เดี๋ยว เห็ดออกแล้วผมจะลงให้ดูอีกทีนึง ว่าเราได้ผลจริงป่ะครับ ทำเองครับเชื้อเองเชื้อทำเอง ลงทั้งสดทั้ง หมักครับ ครับวันนี้ก็เอากันแค่นี้ครับ